ต่อครับพี่น้องครับผม EP 3 ของเฮาในมื้อนี้ครับ พี่น้องครับผม มาเสี่ยนนท์เพิ่นสิพามาเบิ่งหยังบุ เฮาสามารถย่างข้ามได้บ่เนี่ยครับพ่อ
ย่างเลย พู้นแล้ว
พี่น้องเพิ่นก็มาหลาย
แม่น
สวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเด้อขวัญเอ้ย มีคนทัก
มีพ่อ
จ้า จ้า โอ้ หมานบ่แม่
โอ้ มีคนฮู้จักพร้อม
ปาด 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 ปาด
ได้บ่ครับ ได้บ่ครับ
ปาด
สุดยอดบ่
น่า เอา หมานหมาน เสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์พามาเบิ่ง เบิ่งเจ้าของเด้อมื้อนี้เด้อพุ่นน่ะ อาแดกดาก
โอ้ ไปเบิ่งทาง
อู้ น้ำไหลแฮงเนาะ
แม่น
มันลดหลายเด้อ ห้อยน้ำมันขึ้นหลายเด้อ ลดไปเลยเนาะ
โอ้ น้ำไหลแฮง
หมานบ่ หมานบ่ ได้บ่หำ
โอ้ ทีมงานลูกหญิงเด้ ทีมงานสาวน้อยเด้
โอ้ ทีมงาน โอ้ บ่ทันได้ บ่ทันได้
บ่ทันได้บ่
ปาด เป็นตาอาบแท้เงาะ
จังหวะพ่อ อันจะลงเล่นน่ะ
แม่นแล้วได้ คุณตัวหนึ่ง
อีบอยผมตึกซอยบ่
ตึกเป็นติ
อุ้ย จะได้วางซั่น
มันก็เปียก มันสิขึ้นรถจังได๋
บ่เปียก
เอ้า ตึกบ่เปียก
พ่อนนท์อยู่ไสวะ พ่อนนท์ครับ พ่อผมตึกซอยบ่
เมื่อยซื่อๆดอก
พ่อ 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 มาเบิ่งพี่ นี่
ปลาเพิ่นตายซะแล้วเนาะ
โอ้ คุณน่ะ ปาด
ลง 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 ปลาเพิ่นกิน บ่ฮอดครับ มานี่ หม่องกี่แม่นนี่
โอ้
ที่ละ สี่ตัว
เอาแล้วดิ
เอาสี่ตัวกับชี้ปลาไอ้สี่ตัว
โอ้ คืออยู่ คือ
นี่ว่าไปตัวเขาหมูปลาอยู่นั่น
โอ้ น้ำไหลแฮง
เอาอันทางบ้านทางผมเขาย่างไปทางไหน
คุณบ่เที่ยวดอก เพิ่นเข้าทางหนองบัวบาน อำเภอหนองบัว นี่ เขาจะมาเล่นวันที่ 7 นี่ อยู่หมู่บ้านนี่ คันไปทางนี้อีกประมาณ
งาน
5 กิโล
งานหยัง
หมู่บ้านไหนครับพ่อ
เพิ่นเฮ็ดบุญอีหยังเลย บุญกฐินบ่
มื้ออื่นก็สิภาพได้ดอก มันแห้งหลายแล้ว
นี่บ้านหนองบัวบานนี่วันที่ 7 พฤศจิกา
สาวน้อยนี่บ่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ
จัดฟาดขึ้น
เคียงทะเลเลยบ่
เคยมากันเลยมากเนาะ
คิดฮอดอุ๋งอิ๋งเนาะ มันก็ยังมันบ้าไปเล่นน้ำอยู่นี่เนาะ
เออ กระโดดต่างกันเนาะ
คนยกบางนึงเด้ได้ตัวบักใหญ่นะ
บ่
ไปยี่สิ
นี่
เป็นไอ้ปลาจอบตัวใหญ่
สร้างว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฐานเนี่ย แม่แม่ เออฐานเนี่ย ว้าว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  เอาล่ะพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นครับ
ไม่ได้มาด่วน
ไหนเจ้านายเสียล่ำซ้
ครับ ไปกับหมอลำคือเก่า
นั่นน่ะเห็นได้ลงคิดมาเป็นดอกว่าเป็นเสียนต้นเนี่ยเสียน
เออ
บัดโจบัดเจอเลย
ครับ
เออนั่นเออดีดีดี
เราบ่ว่างคันเราว่างอีสวนเรามาน้ำเมบอดโจ เรามาพ่นเหลือคันมาสิเรามาเลยเหรอ
เป็นเอาเงาะป่ะนี่
แม่นครับ
เงาะบ่ได้เด้อเริ่มดังฮอดชัยภูมิแล้วไหม
เงาะน้อย
วันที่7แล้วอยู่หนองบัวบาน
เออกันนั่นดี
แต่ว่าก็ได้ปลาอย่างกับบ้าน
ได้ปลา
ปลาบึกก็ไปแล้ว
ไป
โอ้ไปแล้วไงประเด็นล่ะ
จักโล
8 โล
นี่
แม่ม
วันมื้อนั้นเป็นที่3 โล
แปดโลได้จักร้อย
8 โลโลละ50 บาท
ต้น50 บาท
เอา
ได้400
แต่ว่าคันอันอยู่อันนี้คือราคาอยู่นี่เด้ไปวางตลาดอีกราคาหนึงเด้
แม่นบ่ครับ
ไปวางตลาดกันโล
คันเรียนฮอดกรุงเทพอีกราคาหนึงเด้
200บ่อยู่ดอก
แม่น
หน้าคือดำแท้
โอ้ย
หน้าดำแล้วก็ เอาพี่น้องครับ
เหลียดแห้ง
อันวันที่เท่าไหร่ก็
วันที่7ครับ
เอาผู้ใดคือว่าวันที่18
วันที่7
นั่น
เนี่ยวันที่7อยู่หนองบัวบานนี่
อันเพราะว่าคอยเห็น
เรียนอยู่บ้านแม่อิด
โอ้โอ้โอ้ร้านร้าน
ร้านแม่อิดครับ
ร้านร้านร้านซื้อเขาน่ะ
เมียนครับ
โอ้
เพราะว่าอัน
เออใช่ทั้งออกมาเปลี่ยนบ่
เมียนเมียนเมียน ออกมาวัดหนอง
งั้นเดี๋ยวคนมันสายยงสายยนสายยงจะเข้าเนาะ
บอครับวัดหนองคูนั่นเพิ่นได้เสียงอีสานตั้งแต่
บ่บ่บ่
มันยังมีติดกัน มันยังมีสองมือติดกัน
บ่บ่อีกจักมือสองมือละ พอดีละน้ำรถเขาได้ไปเบิ่งหมอลำอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอดีบ้านหนองคู
นี่
บ้านหนองบัวบาน
เอ้าไปเบิ่งทางบุญก่อน
เอากันดีเด้เทียนล้นก็อยู่นี่เด้
เอ้มาลุ้นทางพี่ครับบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งครับมาเบิ่งครับมาเบิ่ง อ่อนซ้อน เอ้ยมันได้แล้ว ลุ้นถ้าลุ้นครับ
ขอบคุณพี่น้องปองปาย
เนี่ย
ที่คนพามาชมบรรยากาศบ้านเสี่ยนนท์
บรรยากาศดีป่ะครับพ่อ
ดี
ได้การเลย เมียน
ต้นซับไปปะ
โทรศัพท์พ่อนั่นแหละ
บ่แม่น
บ่แม่นจังไดในถุงผ้าเจ้าของ นี่ครับผม
ฮัลโหล ครับ
ได้บ่ครับมีเมีย
ไม่ใช่ครับผม
บ่หมานบ่ เอาขึ้นให้เบิ่งกันได้ไหม อึ๊บ
เปิดใช้นะครับ
เฮ้ย มาทุกมื้อเลยบ่ครับแม่นี่ เอาตะมา ไป เดินทางต่อครับ เสี่ยนนท์สิพาไปไสอีกบ่ครับนี่ วันนี้นะครับผมตามติดชีวิตเสี่ยนนท์นะครับ <coughs> บ่ คือเก๊กแต่ว่าพ่อนนท์ เสือมัดหัวคือเก๊ก เดี๋ยวว่าไงนะ
ไปแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ปลอดภัยจ้า
ครับ
เขาเห็นว่าสันอุ๋งอิ๋งมาเนี่ย เขาจะพากันออกมาแต่ทุ่มๆ เขาว่าจั่งซี้เด้
นี่
เขาเลยบอกว่ามาแต่เช้าเงาะแล้วว่าซั่น เขามาว่าซั่น
เอาไปโชคดีไหม ครับ ครับผมครับ
อยู่น้ำหัวน้ำสวนน้ำนี่ละหนึ่งยอดวิว
มื้อนี้ว่างครับ มื้อนี้ว่าง
วันที่ 7 พ้อกัน
ครับ บ๊ายบายครับ
มาด้วยกัน
บ้านโรงพยาบาล
มาอยู่
เอายกเบิ่งน่ะ ยกเบิ่งน่ะ
เอา มันก็บ่ถืกเนาะ ยกเรา
ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม เสี่ยนนท์พาลุยครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
วันนี้ โอ้ ติดดงเลย
เดี๋ยวว่า